พี่ต้องข้ามมาคล่อมสีเขียว ท่าพี่ได้มากเลยอะ โคตรวิบากเลยพี่ก็
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตอนนี้นะคะพี่อุ๊ยกับน้าโอนะคะกำลังจะทำการแข่งเกมวิบากกัน
โอ้โหกินอะไรอ่ะพี่
ไม่กินค่ะรอบนี้ค่ะแต่ว่าเราจะมาตะลุยสวนน้ำซึ่งเป็นวิบากของจริงที่เขาได้เซตเตรียมมาให้เหมือนในเกมโชว์เลย
อ๋อ อ๋อเหมือนเกมโชว์
ตื่นแต้วตื่นแต้วใช่แล้วงั้นเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเลยดีกว่านะคะว่าเกมวิบากของเราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงมา
ครับพี่ นำไปเลยมีอะไรบ้างเอ่ย
แค่อยู่ตรงนี้ก็เซแล้วอ่ะ
อยู่แถวนี้ก็วิบากแล้วใช่ไหม
คือนี่นะคะจะมีอยู่2เส้นทางนะคะที่เราจะไปถึงจุดหมายคือฟากโน้น
ครับผม
ตอนแรกนะคะก็จะเหมือนยางรถยนต์เห็นเปล่าลงไปเหมือนแพก่อนนะเสร็จแล้วเป็นยางรถยนต์นะเสร็จปุ๊บก็จะมีแบบสิ่งกีดขวาง
ครับผม
แล้วจากนั้นก็จะปีนเข้าไปในรู
ลอดรู
ทะลุออกไปข้างใต้ข้างใต้ก็จะมีอีกแล้วก็จะมีสะพาน
มีหน้าผาอีกโอ้โห
โอ้โห แล้วก็มีฝั่งซ้ายก็จะคล้ายๆกันแต่ก็จะมีสิ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางวิบาก
สิ่งกีดขวางไม่เหมือนกันนั่นเองนะ
เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาแล้วก็เป่ายิงฉุบว่าใครจะได้ซ้ายหรือได้ขวา
โอเค
มา
มา
อันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ฮ่าฮ่างั้นเอา ซ้ายขวา
โอเคน้าโอเอาขวาพี่อุ๊กอิ๊กเอาซ้ายงั้นใครเล่นก่อนโอเคไป
งั้นโอไปถ่ายก่อน โอเคอีกพร้อมไหมผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่ง พร้อมแล้วเดี๋ยวดูเวลากันในจอเลยนะครับพร้อมแล้วไป พี่กำลังไต่แพยางนะครับต่อด้วยที่มันกลมๆเหมือนยางรถยนต์อ่ะ แต่มันไม่ได้ผูกกันแน่นนะมันก็จะไอ้ เดี๋ยวจะต้องไปสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขันแล้วก่อน อะไรจบง่ายกันนะ
น้ำเข้าจมูกอะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ไม่ได้เห็น
เรากำลังบิ้วอยู่สักไกลเลยว่าพี่จะไปถึงไหน
มันลื่นอะนะโอ
อ๋อจริงๆมันก็ใหญ่อยู่นะมันใหญ่อยู่นะ
โอ๊ยแบบ มันใหญ่แต่ว่าอย่างเงี้ยค่ะคือเราเหยียบปุ๊บมันพลาดลงไปเลยอะ
พี่ต้องวิ่งข้ามเลยเปล่า
มันวิ่งไม่ได้วิ่งมันกลัวอีกทีได้ไหม
โอเคโอเคเริ่มใหม่เริ่มใหม่ คอมเมนต์ไม่เห็นโอเคพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อม5 4 3 2ไป ตอนนี้เวลาในจอเดินไปแค่3 วินาทีนะครับ จริงๆตอนนี้ไม่ใช่เร็วไม่เร็วนะจริงๆก็คือรอดไม่รอดมากกว่า <coughs> พี่บิ๊กไม่กล้ายืนแล้ววิ่งไงใช่ไหมถ้าแข่งเกมวิบากจริงต้องยืนแล้ววิ่ง
ไม่ได้อะกลัว
อันนี้จะเป็นซี่ซี่อ่ะน้องใช่ไหมเป็นซี่ซี่จริงๆถ้ายืนแล้ววิ่งอาจจะผ่านไปเลยนะครับ
ใครจะวิ่งได้นะโอ
น้าโอก็เคยวิ่งแล้วไงที่แกรนด์แคนยอนไง
มันไม่นุ่มอ่ะมันแข็งอ่ะ
ก็เพราะมันแข็งไงพี่อิกมันถึงจะเป็นเหมือนขอนไม้ให้วิ่งไปไง
โอ้ไม่รู้ว่ามันลื่นแค่ไหน
ผู้เข้าแข่งขันเราช้ามากจนสามารถที่ จะเข้ามาตามติดชีวิตได้เป็นเรียลลิตี้กันเลยนะครับ คลิปของเราจะมีความยาว3 ชั่วโมงนะครับน้องๆควรจะไปหาของว่างมาทานก่อนนะครับ
ไม่เป็นไร ช้าๆได้พาเรื่องงาม
โอ้ยพี่เอ้ยด่านหนึ่งนี่เขาไปถึงไหนแล้วเขาเล่นหมดไป3 เกมแล้ว
น้าโอยังไม่เล่นน้าโอไม่รู้หรอก
โดโดแม่
ช้าไม่อยู่
อ๋อนะแม่
จะล่วง ทำไงดีอะ
ขยับก้นขึ้นไปทางเดิมก่อนครับ โอเค ดันตัวเองให้นั่งให้ได้1 2ฮึบโอเคนั่งได้แล้วนะครับผมแต่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปยังไงต่อนะครับผม แนะนำว่า
น้องๆพี่อุ๊ยสูง165นะคะพี่อุ๊ย น้องๆแต่ละซี่อ่ะมันไม่ได้แคบเลยนะ
ศึกซี่สุดท้ายมันจะยาวกว่าด้วยช่องว่างมันจะยาวกว่าด้วย
ใช่
พี่ต้องข้ามมาค่อมสีเขียว ถ้าพลิกได้มากเลยอะ โคตรวิบากเลยพี่เอ้ย อันนี้จะเป็นเหมือนภูเขานะต้องไปทางข้างๆแล้วมันก็ลื่นมากด้วยนะ อันนี้เป็นด่าน <laughs> แค่ด่านที่2ที่3ของพี่วิกเองนะครับต้องใช้กำลังแขนนิดนึงเพราะว่ามันจะลื่นมากมันชันมากนะ มันปีนได้สองข้างเลยนะแต่ว่าพี่ก็เลือกมาทางนี้นะครับ ไอ้ยะ ไอ้ยะ อันนี้แววดีแววดี
อันนี้ไปยังไงอ่ะ
อันนี้เป็นซี่ๆแต่ว่ามีอุปสรรคคือความโค้งข้างบน
ปีนเข้าหมดเลยแล้วกัน
ปีนข้ามพี่เป็น hardcore มากปีนข้ามไปเลยนะครับ เอาแล้ว อันนี้ยังไงพิก
อันนี้ความจริงแล้วเขาน่าจะให้จับแล้วโหนไปหรือเปล่าคะ
แค่เนี้ยเหรอครับ
อันนี้เราน่าจะเกาะอย่างนี้ไปวะ
ความจริงเหรอครับพี่กระโดดคว้าแล้วก็ลอยข้ามไปฝั่งนู้นครับ
ใครจะกระโดดคว้านะโอ
ไม่เหรอ โหเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ
เย้ ต้องมาอยู่ตรงนี้ป่ะตรงกลาง
กำลังจะบอกว่าประกาศชัยชนะ
ชนะแล้ว อยู่วันนี้ถึงอันนี้ถือว่าชนะเลย
อันนี้คืออยู่ตรงกลางระหว่างสองเกมใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ โอ้ยน้องๆรู้สึกว่า
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
แรงกายแรงใจหมดสิ้นแล้วค่ะวันนี้
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่สามารถเล่นอะไรได้แล้ว
เออพี่ดูคุ้มค่าดีอ่ะ
ตาน้าโอเลยดีกว่าค่ะ น้องๆ พี่อุ๊กอิ๊กว่าของน้าโอง่ายกว่า ดูของน้าโอสิ ไม่เห็นมีซี่ๆเหมือนพี่อุ๊กอิ๊กเลยอ่ะ อันนี้ก็ทะลุ ข้างหลังก็ดูเหมือนจะง่ายดูสิคะ ไม่เห็นมีช่องให้ล้มให้ร่วงเลยอ่ะ น้าโอขึ้นไปอยู่สีฟ้าก่อน พร้อมนะคะ
พร้อมนานแล้วครับ
เช3 2 1ไป นั่นไง นั่น
พี่อีก
ไหนน้องบอกว่าวิ่งได้ไง ตกที่เดียวกับพี่วิกแน่เลย มารอบสองรอบสอง ไม่วิ่งแล้วเหรอนะโอ มันวิ่งไม่ได้นะน้องๆมันลื่นมากจริงๆนั่นไง ล่วงไปสองรอบ
ไม่มีแรง
แล้วนะโอแล้วช้าจังเลยอะโห ไม่วิ่งแล้วเหรอวิ่งดิวิ่งดิ เขาไว้ให้วิ่งกันไม่ใช่เหรอ น้องๆแค่ส่งตัวจากอันหนึ่งไปอันหนึ่งก็ยากแล้วอะน้องโอตอนเนี้ย
นี่ฝึกทหารหรือเปล่าเนี่ย
ใช้วิธีคานกับพื้นเลยนะคะตอนนี้ นั่นไง น้าโอไม่ไปไหนเลย อยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะน้าโอ ง่ายๆไงง่ายๆไง อันนี้แค่ห่วงยางก็ได้ยังไม่ไปไหนเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ย พ้นยางรถแล้วค่ะตอนนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยนี่ชิลมากเลยอะ อยากเล่นอันนี้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ อันนี้แหละน้าโอจะขึ้นยังไง ความจริงมันให้จำเปล่า มันต้องจำจากตรงนี้น้าโอต้องอยู่ตรงนี้แล้วน้าโอต้องจำเพื่อจะแบบทะลุขึ้นไปอีกอันนึงอ่ะ
นี่ทางนี้
ใช่น้าโอจะต้องเหยียบตรงนี้นะคะเอามาจำตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเด้งขึ้นไปบนนี้นะคะ
ทำไมดูในหนังมันไม่ยาก
<laughs> เอาเร็ว1 2 3 จำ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  น้องจะทำยังไงปีนขึ้นไปอ่ะน้องๆจะถึงแล้วนะน้าโอ อีกด่านเดียวจะถึงแล้ว
จำไม่ได้ดูดิมันเป็นไม้อยู่
<laughs> ตอนนี้นะคะน้าโอประสบปัญหานะคะขึ้นข้างบนไม่ได้ดูซิว่าน้าโอจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ ให้พี่วิกช่วยไหม ถามเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้
ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ เขาไม่ได้ให้แข่งกัน เขาให้เริ่มที่พี่วิกแล้ววนกลับไปทางนู้น
ทำไมคะ อ้าวเหรอคะ <laughs> ก็คือความจริงเราต้องขึ้นจากตรงโน้นมาตรงนี้แล้วกระโดดมาตรงนี้ อ้าวแล้วทำไงอะ <laughs> งั้นปีนปีนปีน
โอเคแปลว่าศึกนี้เราพ่ายแพ้ ยอมจำนนเลย
งั้นน้าโอแพ้ใช่ไหมคะรอบนี้เพราะฉะนั้นน้าโอก็ต้องเป็นคนเลี้ยงไอติมพี่วิใช่ไหมคะ
ได้ทุกอย่างตอนนี้จะบอกให้ปีนก็พอ คือ จะเอา ชื่อเสียงมาทิ้งในสระเป่าลมซะแล้ว
งั้นวันนี้นะคะพี่โอเอก็เป็นคนชนะเย้
สระเป่าลมนี่ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ
หุยน้องๆตอนแรกคิดว่ามันจะง่ายเหมือนในเกมโชว์ที่แบบเขาเล่นกันอะแต่ยากมากมันลื่น
โอ้ยาก ฟาดซ้ายฟาดขวา
พี่วิกบอกแล้วว่าแบบแรงกายทั้งหมดจบลงแค่วันนี้แล้วค่ะไม่เหลืออะไรแล้วนะคะตอนนี้
หมดจริงๆครับหมดจริงๆไม่ไหวจริง
งั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะถ้าใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกข้างใต้ได้เลยนะสวนน้ำที่ไหนมีเราจะไปตะลุยเพราะเราเป็นเจ้าแห่งสวนน้ำ
ใครเจ๋งกว่านี้บอกมาเลย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ให้เขาด้วยนะ